โอเคครับ ทีนี้ก็มาต่อที่อีกหนึ่งคอนเทนต์นะฮะที่ผมจะพูดกันถึงเรื่องของการจัดบ้านหรือวิธีการข้อควรระวังต่างๆ คือต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยที่ผมทำคอนเทนต์นี้เนี่ยเพราะว่าเพื่อนผมเองอ่ะก็เป็นครีเอทีฟแล้วเขาก็ทำงานเรื่องนี้กับทางสสส ทีนี้เขาก็มองว่าเอ้ยถ้าเกิดมันมีวิธีการที่ Home Isolation แล้วมันจะมีแง่มุมในการจัดบ้านยังไงได้บ้างไหม เขาก็เลยมาชวนผมว่าแบบเออผมสามารถจะถ่ายทอดหรือแบบมีแง่มุมในเรื่องนี้ยังไงบ้างนะครับ แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เรารู้กันอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นก็คือการทำ Home Isolation เนี่ยคุณต้องอยู่คนเดียวหรือสองคน แล้วคุณต้องมีพื้นที่บ้านแบบเหมือนมีห้องแยกอะ ดังนั้นพอมันมาด้วยแบบโจทย์ที่ fix แบบนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยไม่ได้มีแง่มุมในการแบบไปแตะเรื่องของการปรับผังสักเท่าไหร่อ่ะเพราะมันก็เป็นการแยกอยู่ ซึ่งอันนั้นผมเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะทำนะ มันจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเลยเพื่อลดการแพร่เชื้อ แต่ผมเองก็มีโอกาสได้ไปเห็นข่าวครับ แล้วเราก็เห็นว่าจริงๆสภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโหมันมีเยอะมากเลยเนอะหลายบ้านที่แบบ เขารู้ตัวแล้วว่าเขาติด แต่เขารอเตียงเขารอตรวจอยู่ และเขาต้องอยู่ปะปนกับคนที่ไม่ติดอ่ะ ซึ่งบางทีเราเห็นเลยว่าแบบโหบ้านหนึ่งหลังเล็กๆ อยู่กันแบบ สามสี่ คนอะไรเงี้ย หรืออย่างผมเองเนี่ยก็มีแบบพี่ที่รู้จักกันเนี่ยฮะเขาก็เล่าให้ฟังเลยว่าญาติเขาที่อยู่เป็นแบบลักษณะของตึกแถว มีแบบหลายชั้นหลายห้องอยู่เหมือนกันนะ ห้องน้ำเนี่ยเขาใช้ห้องน้ำร่วมกันเพราะมันมีห้องน้ำที่เสียไปอะไรแบบนี้ฮะแล้วก็ต้องมาใช้ห้องน้ำร่วมกัน มันก็เป็นสิ่งที่เราเราพอนึกภาพกันออกนะฮะ แล้วจากที่ตอนแรกติดแค่คนนึงอะไรเงี้ย สุดท้ายคือพอใช้ห้องน้ำร่วมกันปุ๊บติดแบบทั้งบ้านเลยฮะ ยกบ้านเลย ดังนั้นมันมี point หนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราต้องอยู่ร่วมกับคนที่ติดแล้วเนี่ย แล้วเรามีพื้นที่จำกัดจริง ๆ มันยากลำบากจริงๆในการจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ย มันมีข้อควรระวังอะไรไหมที่เราสามารถจะทำได้เพื่อลดการติดเชื้อนะครับ ผมก็เลยอ่ะคิดคอนเทนต์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เอามาแนะนำกัน แต่ก็ต้องบอกว่าคอนเทนต์ตรงนี้เนี่ยผม based on ในมุมที่ผมต่อยอดเอาข้อมูลมาจากทางคุณหมอ แล้วก็ทางคลิปต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวจะลง credit ไว้ให้ใน description นะครับ เป็นอะไรที่ถ้าเกิดมีความผิดพลาดขึ้นมาก็ต้องขออภัย แล้วก็ยินดีถ้าเกิดใครจะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่เราได้ข้อมูลที่จะแบบส่งต่อกันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ผมก็เริ่มจากวิธีการปรับผังก่อนเลยแล้วกันนะฮะ คือซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกเราจะไม่ได้พูดถึงบ้านหลังใหญ่ๆที่มีห้องแยกนะ เพราะอย่างนั้นก็คือคุณสามารถจะแยกกันชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็แยกข้าวของเครื่องใช้กัน แต่เนี้ยเราอาจจะมองเป็นภาพของสมมติเป็นห้องหอพักในอพาร์ตเมนต์ คอนโดแบบสตูดิโอที่คุณอยู่ร่วมกันสองคนอะไรแบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกเลยคือ เรื่องของการสร้างพื้นที่อาณาเขตของผู้ป่วยครับ หลักๆแล้วเนี่ยเขาคงจะอยู่ได้ในพื้นที่ที่แคบที่สุดก็คือเขาต้องมีที่นอนนะฮะ จากเดิมไม่ว่าคุณจะนอนร่วมกันแบบไหน มีเตียงใหญ่เตียงเล็ก ถ้าเตียงอยู่กลางห้องหรืออะไรแบบเนี้ยก็ให้คุณแยกพื้นที่ที่นอนออกจากกันเลยนะครับ อาจจะดันเตียงของคนที่ไม่ป่วยเนี่ยไปชิดอีกฝั่งหนึ่งของห้อง แล้วก็ให้เตียงของผู้ป่วยเนี่ยอยู่อีกมุมหนึ่งของห้องครับ โดยที่ระยะตรงนี้เนี่ย หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าบ้านเล็กกว่านั้นก็เอาให้ได้ห่างที่สุดเท่าที่จะห่างได้นะครับ ซึ่งก็แนะนำว่าให้ที่นอนของผู้ป่วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟูกนะ หรือคุณสามารถหาเสื่อหรือหาเตียงใหม่มาก็ได้เงี้ย ก็แนะนำให้เข้ามุมแยกไปเลยนะครับ แล้วก็อาจจะอยู่ ติดหน้าต่างด้วยก็ได้ ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการระบายอากาศนะฮะที่สามารถช่วยได้ แต่หลักๆเลยผมว่าถ้าเกิดไม่ได้มีหน้าต่างอะไรเงี้ย ผมว่าหลักๆเอาเข้ามุมก่อน แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือ ผมแนะนำว่าจุดที่นอนของผู้ป่วยเนี่ยควรจะอยู่ใกล้ห้องน้ำครับ ถามว่าทำไมต้องอยู่ใกล้ห้องน้ำเพราะว่าถ้าเราคิดเป็นแบบว่า worst case scenario เลยเนี่ยเราไม่ได้ให้ผู้ป่วยแบบย้ายตำแหน่งไปที่ไหนเลยเนี่ยเราก็ให้เขาอยู่ที่มุมของเขาในพื้นที่อาณาเขตของเขาตรงนั้นนะครับ แต่เขาจำเป็นต้องใช้ห้องน้ำแน่ๆ ห้องน้ำเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ป่วยต้องเข้าต้องออกตลอดนะครับ ดังนั้นแล้วควรจะอยู่ใกล้ห้องน้ำสมมติว่าเกิดจากเข้าห้องน้ำขึ้นมาจะได้จากจุดที่เขานอนอยู่เนี่ยก็สามารถเดินเข้าห้องน้ำได้โดยตรง ไม่ไปเดินอยู่ในพื้นที่ส่วนกลาง หรือว่าเส้นทางสัญจรหลักที่คนอื่นที่ไม่ได้ป่วยจะมาใช้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ ถือว่าเราลดโอกาสในการแพร่เชื้อไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือให้สร้างอาณาเขตของผู้ป่วยชัดเจนนะครับ อาจจะเอาผ้าปูเตียงมาขึงก็ได้ อาจจะหา partition เช่นถ้าคุณมีตู้ขยับตู้มาหน่อยมากั้นหน่อยไหม เอาเก้าอี้มาวาง เอาลังกระดาษ หาของที่ใช้ที่อยู่ในบ้านเนี่ยครับ กั้นแบ่งขอบเขต หรือถ้าสมมุติว่าเขานอนต่ำหน่อย นอนฟูกเงี้ย คุณหาของง่ายๆ เช่นขวดน้ำ หนังส่งหนังสืออะไรมาวางกั้นแบ่งขอบเขต ให้ชัดเจนเลยนะครับ สร้างการรับรู้ที่ดีว่าเออเราต้องอยู่แยกกันนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนแรกนะในเรื่องของตำแหน่งการจัดวางนะครับ ส่วนที่สองเรามาพูดถึงเรื่องของห้องน้ำคือห้องน้ำเนี่ย จริงๆแล้วถ้าแยกได้ยังไงคุณจะต้องแยกชัดเจนเลยนะครับ แต่ถ้าแยกไม่ได้เนี่ยอยากจะให้ทำการแบ่งซอยย่อยพื้นที่ในห้องน้ำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็อ่างล้างหน้าเนี่ยจริงๆมันไม่ควรจะใช้ร่วมกันนะครับ ทั้งการแปรงฟันการล้างหน้าอะไรต่างๆ เพราะว่าเวลาคุณบิดก๊อกเปิดต่างๆอะไรมันมีโอกาสที่มันจะส่งผลในการติดเชื้อได้หมดเลยอ่ะดังนั้นในส่วนของห้องน้ำเนี่ยนะครับ สิ่งที่อยากจะแนะนำให้ทำเลยก็คือ ถ้าสมมุติว่าคุณมีห้องน้ำห้องเดียวจริงๆเนี่ย อ่างล้างหน้าในห้องน้ำเนี่ย ผมคิดว่าแยกให้เป็นอ่างล้างหน้าของผู้ป่วยเลยดีกว่า แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีพื้นที่ครัว ที่เป็นซิงค์ล้างจานเนี่ยนะครับ ผมอยากให้ใช้ซิงค์ล้างจานหรืออ่างล้างจานตรงนั้นเนี่ยให้เป็นอ่างล้างหน้าของคนที่ไม่ป่วยไปเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนที่ไม่ป่วยเนี่ยยังมีโอกาสที่อาจจะต้องทำครัวเข้าครัวอยู่ ดังนั้นเนี่ยให้แยกกันชัดเจนเป็นสองส่วนเลยนะครับ แล้วก็ให้ใช้ซิงค์ตรงล้างจานหรือตรงครัวเนี่ยในการแปรงฟัน ก็จะลดการแพร่เชื้อได้ได้ดียิ่งขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีซิงค์ล้างจานจริงๆจำเป็นที่จะต้อง ไปใช้ร่วมกันในห้องน้ำจริงๆอันนั้นก็เป็นเรื่องของการทำความสะอาดเพิ่มเติมแล้วนะแล้วก็ของใช้ทุกอย่างที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยพยายามแยกส่วนกันออกมาชัดเจนนะครับแปรงสีฟันยาสีฟัน แยกกันชัดเจนเลยนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสหมดนะที่จะสมมติเราบีบไปก็ มันมีโอกาสที่จะติดเชื้อในส่วนของน้ำลายอ่ะยาสระผมอ่ะแบ่งแยกย่อยออกมาสบู่นี่ต้องแยกชัดเจนอยู่แล้วนะครับสร้างพื้นที่ย่อย ของผู้ป่วยและคนที่ไม่ป่วยออกจากกันนะครับ แล้วก็ในแง่ของการใช้ชักโครกเนี่ยเขาก็แนะนำว่าจำเป็นที่จะต้องเอ่อปิดฝาก่อนเวลาจะกด flush นะครับแล้วก็อีกสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของระยะเวลาในการที่จะเข้าใช้ห้องน้ำควรจะแบ่งกันชัดเจนเลยนะครับถ้าเกิดมีกิจกรรมที่ต้องใช้ต่อๆกันเช่นอาบน้ำอะไรเงี้ยก็ผู้ป่วยควรจะเข้าเป็นคนสุดท้ายแล้วก็ทำการคลีนด้วย แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาแนะนำให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างการใช้งานอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือมีคลิปที่คุณหมอที่ผมไปดูมาเขาก็แนะนำซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆถ้านอกเหนือจากการอาบน้ำเนี่ยจริงๆถ้าเกิดใส่หน้ากากเข้าไป ทำกิจกรรมในห้องน้ำได้ก็ยิ่งดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการระบายอากาศในห้องน้ำได้เช่นมีหน้าต่างหน้าต่างเนี่ยก็ให้เปิดนะครับระบายอากาศให้แสงเข้ามานะครับแล้วก็เอ่อสามารถที่จะใช้พัดลมเนี่ยตั้งอยู่หน้าห้องน้ำแล้วก็หันออกก็ได้นะครับมันก็จะดูดเอาอากาศในห้องน้ำเนี่ยออกมาข้างนอกแต่อันนี้อาจจะต้องเป็นในกรณีที่สมมติถ้าห้องน้ำคุณอยู่ใกล้กับระเบียงนะสมมติอะอย่างหอพักหรืออพาร์ตเมนต์บางทีที่ห้องน้ำมันอยู่ใกล้กับส่วนของระเบียงที่เปิดออกไปได้เงี้ยก็เป็นการดูดอากาศจากห้องน้ำออกไปภายนอกได้เลยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ก็จะช่วยในการระบายอากาศได้ส่วนที่สามมาเล่าถึงต่อในเรื่องของการระบายอากาศกันต่อนะครับอย่างตอนแรกที่บอกไปว่าถ้าเกิดผู้ป่วยเนี่ยสามารถจะอยู่ใกล้หน้าต่างได้เนี่ยเขาก็มีวิธีการระบายอากาศอย่างหนึ่งก็คือให้ใช้พัดลมเนี่ยก็คือหันออกไปเลยนะครับก็อาจจะดูดในส่วนของลมที่อยู่ภายในห้องเนี่ยออกไปได้เลย แต่ว่าในแง่ของการระบายอากาศจริงๆโดยทั่วไปเนี่ยถ้าสมมติว่ามีช่องเปิดที่เราสามารถเปิดให้โฟลว์ได้เนี่ยก็ควรจะทำนะครับคือไม่ควรจะให้เหมือนเปิดเครื่องปรับอากาศแล้วก็ให้อากาศมันวนเวียนอยู่ภายในจริงๆมันควรต้องให้เกิดการถ่ายเทขึ้นมานะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ต้องระวังในแง่ของการระบายอากาศก็คือผมผมคิดว่าระวังกันง่ายๆเลยเช่นแบบว่าพัดลมกับแอร์เนี่ยถ้ามันอยู่ใกล้ผู้ป่วยเนี่ยมันมีโอกาสที่เวลาผู้ป่วยไอจามมันจะพ่นสิ่งต่างๆเนี่ยแล้วลมก็ช่วยทำให้มันโฟลว์ไปรอบห้องไหมถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็คืออย่าให้ผู้ป่วยอยู่ในจุดที่มันเหนือลมนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระวังเพิ่มเติมกันครับ แล้วก็ข้อต่อมาก็คือเรื่องของการทำความสะอาดในจุดที่มีการสัมผัสร่วมซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซีเรียสเหมือนกันที่จำเป็นจะต้องเช็ดต้องถูอยู่ตลอดเลยนะฮะมือจับเนี่ยลูกบิดประตูเนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะห้องน้ำอันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าผมว่าหนักมากๆเลยในห้องน้ำมันมัน คือพอเราทำกิจกรรมบ่อยอ่ะมันแน่นอนว่ามันมีโอกาสที่เราจะเออขี้เกียจไปบ้างนะหรือว่าละเลยไปบ้างนะแต่ว่าจริงๆก๊อกน้ำฝักบัวเนี่ยโอ้โหมันคือทุกอย่างมันพร้อมที่จะแบบต้องใช้ร่วมกันหมดอ่ะขันเขินอะไรก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเออเวลาปุ่มกดชักโครกเองฝาที่รองนั่งอะไรเนี่ยถ้าเกิดทำความสะอาดได้ถี่มากเท่าไหร่เนี่ยก็ควรจะทำเลยนะครับผมคิดต่อเนื่องง่ายๆนะสุดท้ายอาจจะลองไปปรับดูเองก็ได้เช่นสมมติลูกบิดมือจับประตูหน้าห้องน้ำเนี่ยคุณอาจจะห้อยแบบถุงมือยางหรืออะไรไว้ก็ได้นะแล้วก็ถ้าผู้ป่วยจะเปิดเนี่ยก็ให้สวมถุงมือแล้วก็มาบิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไงก็อยากจะให้คลีนในถุงมืออยู่บ่อยๆด้วยนะแต่นี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่แบบคิดเผื่อมานะฮะสำหรับใครที่แบบเออรู้สึกว่าแบบอ่ะมันอาจจะช่วยลดในแง่ของความยากลำบากในการใช้งานได้มากขึ้นนะครับจุดอะไรแบบนี้สามารถที่จะลองไปพัฒนาเพิ่มเติมเองได้ในแง่ที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้เราแบบลดการติดเชื้อให้มากที่สุดให้คิดง่ายๆก็ได้แบบเหมือนให้เรานอยไว้ก่อนนะครับว่าแบบโหยไอ้แบบนี้ก็มีโอกาสจะติดฮะแบบนี้ก็มีโอกาสจะติดนะอะไรเงี้ยเวลาเราคิดแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เรามีความระวังตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคฮะนี่ก็คือโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็การรักษาระยะห่างก็ดีการที่จะแบบว่าไม่ใช้ข้าวของต่างๆปะปนกันอันนี้เป็นเบสิกเลยที่ต้องอย่าลืมเลยนะครับที่จะต้องมั่นใจอยู่ตลอดเวลานะว่าเราจะไม่ปะปนกันก็น่าจะช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เวลาต้องอยู่ร่วมกันยังไงก็อย่าลืมดูแลกันในเรื่องของจิตใจด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ โอเคครับนี่ก็คือคลิปที่ผมทำมานะครับสำหรับในช่วงสถานการณ์นี้นะครับแล้วก็คิดว่า ผมเองในฐานะสื่อนะรวมถึงเป็นคนที่จะสามารถเป็นกระบอกเสียงในการเล่าเรื่องพวกนี้ได้ก็ยินดีที่จะเปิดเผยแชร์ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปนะครับเราเองก็คาดหวังที่จะเห็นการทำงานของรัฐบาลการช่วยเหลือกันที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะสามารถช่วย เพิ่มกำลังใจลดความเหน็ดเหนื่อยของทางแพทย์พยาบาลได้นะครับจริงๆทุกวันนี้เนี่ยมันมีการช่วยช่วยเหลือหลากหลายรูปแบบเลยนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะขึ้นพวกคอนแทคต่างๆเพิ่มเติมให้อีกทีนึงนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะแชร์เพิ่มเติมก็สามารถแชร์มาได้เลยนะครับในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับไปแล้วครับ